ฉัน มีค่าน้อยเกินกว่า อยากคู ขึ้นรา หรือเธอ หรือ แลคโตบาซิลลัส ยังมีคุณค่ากว่าหรือเธอ ฉันพยายาม ถามใจตัวเอง วังเวงอยู่ใน ภวังค์ไอสัตว์เซลล์เดียว ที่เธอด่าฉัน เหมือนมัน ไม่มีค่าเลยเธอเหยียบหน้าฉัน ยังไม่เจ็บช้ำ เท่าคำที่เธอด่าฉัน ไอสัตว์เซลล์เดียว
ดิฉันตกใจมากเลยจังหวะที่
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แบบ
เซลเดียวเซลเดียว
ไอสัตว์เซลล์เดียวทำไมต้องเว้นล่ะคะ
ใช่ ถึงขนาดต้องหันควับมาว่าไอ้สัตว์
เซล
คุณ
เซลล์
เดี
ไม่รู้หรอกว่าการที่คุณเว้นน่ะร้อนเผาเลยค่ะ
เดียวครับผม ครับ
มันตกใจแค่ไหนใน
จริงๆ
อืม
การชิดแชทของพวกเรานะ
เอาเริ่มต้นให้แนะนำตัวเองก่อนดีกว่าค่ะทั้งสองท่านเลย
ใช
ครับผม
่
ครับสวัสดีครับผมชื่องิ่งครับเบบี้มามครับ
ครับผม
ค่ะ
รัชชัยรุจิวิพัฒน์ครับ
ครับผมทาณัฐพลกุเมธาครับสมาชิกเบบี้มาเหมือนกันครับผม
อืม
ค่ะคุณงิ่งกับคุณทา
เบบี้มาม
ครับ
ครับผม
เบบี้มาม
เบบี้ไมม์
เป็นละครใบ
นี่คนรู้จักเป็นละครใบ้
อืมอ๋อขอบคุณครับ
เอ
เออ
อแนะนำเออ
แล้วทำไมวันนี้มาร้องเพลง
ค่ะ
ครับผม
เอ่อพอดีเพลงนี้จะอยู่ในโชว์นะครับเป็น
ครับ
ค่ะ
โชว์ครบรอบสิบปีของเรา
ผม
อ้าวแต่ทำไมไม่ใบ้ล่ะ
ครับผม
อืม
อ๋อ
อืม
ละครใบ้อ่ะ
เอ่อในโชว์ก็จะมีใบด้วยครับ
ครับผมแต่
ค่ะ
อ่าแต่ว่าอืม
ว่าอันนี้ที่ร้องเพลงเพราะว่าเซอร์ไพรส์คนดูไงครับเห็นเงียบๆไม่ออกเสียงมาปุ๊บ
อ๋อ อยู่ๆก็มีเพลงขึ้นม
ใช่ครับผม
มีเลย
เอ๊ะปกติเวลาคุณโชว์คุณจะมีอีกคนนึงใช่
า
ใช่
ใช่
ไหม
ใช่ครับ
ครับผม
โอ้ดิฉันไปด
อีกคูนนึงเข็นผักอยู่ครับวันนี้
เหรอ
แหม
อ๋อเอาอย่างนั้นเลยเหรอครับผม
ไม่ว่างไม่ตื่นไม่ตื่นเอ
เอ อ
อเออ
ทราบมาว่ากำลังจะมีกิจกรรมดีๆด้วยนะคะให้แนะนำดีกว่าว่าวันนี้เอากิจกรรมอะไรมาฝากคุณผู้
ครับ
ใช
ชม
่
อ๋อเออ
ครับผม
เออ โชว์ใช่ไหมฮะ
เราจะมีโชว์
ค่ะ
โชว์ก็คือเอ่อโชว์พิเศษครบรอบ สิบ ปีของเรานะครับชื่อว่า
ค่ะ
Baby ไม่มามโชว์
ไม่มามครับอ
อ๋อไม่
ื ม
อ่า
ไมม์ค่ะ
ครับผมก็เอ่อเราก็จะนึกสนุกอยากจะเต้น
อืม
อยากจะร้องเพลง อยากจะอ่านบทกวีอยากจะโอ้โหอยากทำอะไรหลายสิ่ง
อ๋อ
ครับผม
มากเลย สิบ ปีแล้ว
ค่ะอ่ะแล้วมีแบบว่าความพิเศษยังไงแตกต่างจากปีที่แล้วแล้วยังไงบ้าง
นะครับ
อย่างชื่อก็ไม่มามแล้ว
อืม
แปลว่าจะต้องมีอะไรพิเศษหลายอย่างใช่ไหมคะ
อืม ใช่ครับใช่ครับเพราะว่าเพราะว่าปกติแล้วเราเราจะเล่นละครใบ้เป็นหลักใช่ไหมฮะแล้วคราวนี้เราก็รู้สึกว่า
อืม
สิบ ปีแล้วน่าจะมีอะไรที่เอ่อเซอร์ไพรส์แล้วก็เอ่ออยากจะให้คนดูแบบคาดไม่ถึง
ค่ะ
นะครับก็เลยเอ่อเอาเรื่องของพวกเราเองนะครับ
ค่ะ
อืม
มาทำเป็นละคร
อืม
ค่ะ
อ่า
หมายถึงชีวิตคุณเองเนี่ยเห
อ๋อ
ใช่ครับ
รอ
ใช่ครับ
ใช่ครับ
ค่
แล้วใครเป็น
ชีวิตของ
ะ
คนเขียนบทเขียนแบบ
เพื่อน
อืม
กำกับการแสดงอะไรอย่างงี้ให้อะ
อืม
ๆอ๋อเออคนเขียนบทชื่อคุณอ้นนพพันธ์นะครับเป็น
คะ
ค่ะ
เป็นคนเขียนบทหนังบทละครอาชีพ
อืม
อ
ผู้กำกับอ่า
ครับผม
ืม
แล้วก็เป็นเจ้าพ่อละครอินดี้ด้วยนะครับ
อืม
ละครลงเล็กนะฮะแล้ว
ค่ะ
ค่ะ
ก็
อืม
ส่วนผู้กำกับชื่อคุณอิ๋วปานรัตน์นะครับ
อืมค่ะ
ค่ะ
เป็นเอ่อตัวแม่ละครโป้งชึ่งนะครับ
ครับผม
อ๋อ
อ๋อ
ตัวแม่ละคร
อ่า
ละคร
ปง
อย่างนั้น
ปง
โป้งชึ่งโป้ง
ชื่อ
รบ
ชึ่ง
ชึ่ง
รบกวนเล่าเรื่องย่อให้คนแบบอยากไปดูหน่อยได้ไหมฮะ
อืม
อืมนั่น
ครับผม
สักน้อยหนึ่ง
น่ะสิ
อ่
เออ
อ่า
น้ำจิ้ม
า
น้ำจิ้ม
มัน มันเป็นเรื่องความสัมพันธ์ของเพื่อนครับพอดีเราเวลาเราไปสัมภาษณ์ที่ไหนเราก็คุยกันสนุกเฮฮาแล้วเขาก็นั่ง
ค่ะ อืม
นั่งคุยกันว่าเฮ้ยเรื่องพวกคุณสนุกนะอะไรเงี้ยครับมีหลายคนพูดกันก็เลยเอ๊ะเราก็เกิดไอเดียว่าเฮ้ยลองเอาเรื่องที่เราไปเล่นที่ต่างประเทศเล่นนู่นเล่นนี่มาแล้วมาเจอกันแล้วมันมีอะไรเกิดขึ้นมีอะไรที่น่าสนใจ
อืม อื
ลองมาทำเป็นบทละครก็ไปนั่งคุยกับคุณนพพันธ์เขาบอกเฮ้ยโอ้โหมีเรื่องเยอะมากเลยอะเอาเรื่องนี้มาเล่านี่เรื่องนี้มาเล่า
ม ค่ะ อืม
อืม
อืมก็เลยเกิดเป็นละครเรื่องนี้ครับ
อืม
โอ้ย
ทศวรรษสำหรับ Baby Mime คิดว่า
อ่าใช่ครับ
ค่ะ
อะไรที่ทำให้เราโอ้โหแบบมีคนติดตามดูซันนี่เป็นหนึ่งในนั้น
โอ้โห
โอ้ขอบคุณ
นะคะ
ขอบคุณมากครับ
มากครับ
ใน สิบปีนี้คุณคิดว่าอะไรที่มันยืนยงคงกระพัน
อืม
อืม
สำหรับ Baby Mime
ก็น่าจะเป็นการทำงานอย่างต่อเนื่องนะครับแล้ว
ค่ะ
ค่ะ
ก็เออเราเวลาเราทำงานเราก็คือเราก็จะคิดถึงคนดูเป็นหลักเรา
ค่ะ
อืม
ก็จะแบบไม่อะไรที่แบบสะอาดสดใสแล้วก็สร้างปัญญาสร้างความคิดอะไรเงี้ยเราก็จะทำสิ่งนั้น
ค่ะ
เอาจริงๆเอาจริงๆจริงเป็นเรื่องหน้าตานะครับ
รัก
โอ้อย่างนั้น
โอ้
โอ้
เลยเหรอครับ
ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย
คุณคุณขายหน้าเหรอ
นี่คุณยังกล้าพูดอีกเหรอครับเนี่ยโอ้โห
เออ
แล้วคุณคิดว่าถ้าเกิดพูดถึงละครใบ้ตอนนี้ในเมืองไทยก็เริ่มมีบูมมากขึ้นแล้ว
เออ
ครับผม
ก็มีหลายคณะเลยอยากรู้ว่าในวงการละครใบ้ตอนนี้ในประเทศไทยคุณอยากให้แบบพัฒนาเรื่องจุดไหนบ้างไหม
อืม
อืม
ก็อยากให้ทำกันเยอะๆมีหลายๆกลุ่มขึ้นมาครับเพราะพวกเรา
ตอนนี้มีแบบกี่กลุ่มอะคะอยากรู้รู้สึกกับแบบหนึ่ง
อืม
โอ้ผ่านไปหนึ่งนาทีแล้วครับผม
ผ่านไปหนึ่งนาที
จริงปะ เป็นกลุ่มเดียวเลยป่ะคะพี่ยามมี
อ่ามีมีประมาณ สี่ถึงห้ากลุ่มนะครับ
ที่จริงมีสี่ถึง
สี่ถึงห้า
สี่ถึง
ห้ากลุ่มแต่
กลุ่ม
ห้ากลุ่ม
เขาเป็นหนึ่ง
หนึ่งเดียวที่แบบ
ครับผม
มีชื่อเสียง
มีชื่อเสียงที่สุดใช่
โอ้โหเหรอครับผมโอ้โห
โอ้โหตัวลอยเลย
อืม
เออดีมาก
เออแล้วสองคนนี้ไม่ไม่ทราบว่าเล่นละครใบ้มันกี่ปีแล้วคะ
เออ
เอ่อสิบกว่าปีแล้วครับ
สิบกว่าปี
อ๋อ
สิบกว่าปีแล้วการเล่นละครใบ้เนี่ย มันให้อะไรกับเราบ้างคะสิบปี
เอ่อให้ ให้เอ่อให้ให้หลายสิ่งมากเลยนะครับ
ค่ะ
ครับผม
ค่ะ
เอ่ออย่างแรกคือให้ความคิดแล้วก็ให้ระเบียบวินัยกับเราครับ
อืม
ครับผม
ให้ความคิดยังไงคะ
อืม ก็คือเวลาเราจะเล่นสักอย่างหนึ่งเราก็ต้องคิดก่อนว่าเราจะเล่นอะไร
อืม
จินตนาการโอ้ยเขาเล่นเหมือนมากพี่ปอนโอ้เวลา
ต้องวางแผนปะ
เดี๋ยวเดี๋ยวหาว่าเดี๋ยวหาว่าตัว
เขาแบบว่ามีมีเขาเป่า
อ่า
ปลอม
แบบว่าฉันฉัน
ตึ๊บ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 
แต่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 อือ
เออเนี่ย
ตึ๊บตึ๊บ
หืออือหือ
เอ้ยเขาเหมือน
กล้องตาม
อืม
มีกระจก
ทันหรือเปล่าเนี่ย
อืมอืม
จริงๆเออ ใช่ไหมเออเออ
เออเอ
เอ้ยเหมือนมี
อ
เออเหมือน
กระจกจร
เอิ
ใช่แล้ว
งนี่
อ
คุณก็ไม่เห็นเขา
ไง
ครับ
แบบว่าแบบเวลาเขาเป่าไอ้พวกลูกโป่งหรืออะไรแบบ
เออ
เออ
ลูกโป่งใหญ่ๆเนี่ยเขาเล่นเหมือนมากดิฉัน
อ๋ออย่างนี้อย่างนี้
ครับผม
แบบว่ามันมาจริงๆมันมาจริงๆอย่างนี้
ป่ะครับอย่างนี้อืมอืมอื
อื
เออ
นี่ไงนี่ไง
ม
อ๋อนี่
มอ่าเนี่ยเนี่ย
ยืดยืด
นี่นี่นี่
ดูดิ
เออ
ก่อน
อือหือเอาแต่เสียงไม่เอาน้ำลายได้ไหมฮะ
เขาเล่นเหมือนเออ
เอ้ยดีดีดี
เออ
น่ารัก
จังเลย
นี่ไ
แปลว่าทุก
อ่ะ
ง
อย่างต้องมีจินตนาการ
ใช
ใช่ครับ
คือดังนั้นสิ่งที่ทำเมื่อกี้นี้เนี่ยมายก็คือละครใบ้ก็จะได้ดู
่ อืม
อืม
เพลงก็จะได้ดูเรื่องราวขอ
ใช่ครับ
อุ้ยครบ
งวงก็จะได้รู้
ใช่
ครับ
เล่นที่ไหนยังไง
ครับผม
ค่ะ
เมื่อไหร่ซื้อบัตรที่ไหนคะ
โอเคครับ เล่นที่สถาบันปรีดีทองหล่อนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ก็ซื้อบัตรได้ที่ showbooking ดอท คอม นะครับ หรือว่าจะโทรมาสอบถามได้ที่ ศูนย์ แปด เจ็ด สอง ห้า ห้า เจ็ด เก้า สาม แปด
ค่ะ
ได้เลยนะครับ
อืม
ได้เลยนะ
อืม
โอเค
คะก็ไปติดตามได้นะคะแล้วเขาบอกว่าเออบัตรนะคะหลังจากหักค่าใช้จ่ายแล้วเนี่ยจะมอบให้มูลนิธิด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับผมครับ
อืม
สาธุ
ซึ่งวันนี้มีบัตรมาแจกด้วย
อืม
ใช่ครับ
ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ค่ะดีจัง
อืม
นะคำถามนะคะเข้าไปตอบได้ใน Facebook ของเรานะคะคำถามคือสำหรับคุณอะไรคือเสน่ห์ที่มีอยู่ในละครใบ้ค่ะตอบเข้ามาได้เลยนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ เอาละค่ะ วันนี้ต้องขอขอบคุณทั้งสองคนจาก Baby Mime ด้วยนะคะ
ครับผม
ขอบคุณ
ขอบคุณค่
ขอบคุณครับขอบคุ
ครับ
ะติดไปด้วยเพลงเพราะๆกันดี
ณนะครับ
ใช
กว่า เชิญค่ะ
่ สัตว์เซลล์เดียวอีกแล้วเหรอ
บาย
ไอสัตว์เซลล์เดียว ที่เธอด่าฉัน เหมือนมัน ไม่มีค่าเลย เธอเหยียบหน้าฉัน
นอนลงสิ
ยังไม่เจ็บช้ำ เท่าคำที่เธอด่าฉัน ไอสัตว์เซลล์
สนับสนุนโดย ธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชน Ready Mix ใหม่ไม่ใช่แค่ตื่นแต่สดชื่นกว่าด้วยวิตามิน ยำยำจัมโบ้ความสุขคำโต